มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุพยากรณ์อากาศไทยอากาศร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด 42 องศา พร้อมเตือน 25 จังหวัดเตรียมรับมือฝนฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานาน ในขณะที่มีลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกรรโชกแรงเกิดขึ้นบางพื้นที่ค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงนะคะ สำหรับลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ ประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่างทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ และยังมีฝนตกหนักบางแห่งคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ฝุ่นละอองระยะนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนบน มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างสูง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อน และการระบายอากาศบริเวณดังกล่าว อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดี พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยนะคะ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และจังหวัดตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-29 องศาเซลเซียส สูงสุด 38-41 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-31 องศาเซลเซียส สูงสุด 39-41 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี และก็อุทัยธานี อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศาเซลเซียส สูงสุด 39-42 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ และจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 27-30 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-42 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-40 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 25-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 29-30 องศาเซลเซียส สูงสุด 37-41 องศาเซลเซียส ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ